วัสดีค่ะกราบสวัสดีนะคะพี่พี เอฟ ซี ทุกท่านเลยวันนี้พบกันนะคะกับพระบ้านพระเหมาราคาเริ่มต้นหลักร้อยนะคะเหมือนเดิมเลยนะคะมีบริการเก็บเงินปลายทางเช่นเดิมค่ะปลายทางไม่พร้อมรับอย่าสั่งปิดนะคะเพราะว่าเราส่งจริงแน่นอนล้านเปอร์เซ็นต์ค่ะ แอดไลน์หรือโทรที่เบอร์ศูนย์ เก้า ห้า สี่ หนึ่ง สี่ หก สี่ สี่ ศูนย์ ศูนย์ เก้า ห้า สี่ หนึ่ง สี่ หก สี่ สี่ ศูนย์ นะคะหรือว่า ศูนย์ หก สาม หก ศูนย์ สี่ เก้า เจ็ด หนึ่ง ห้า จ้ะนะคะ แอดไลน์หรือโทรเบอร์เท่านั้นนะคะจะส่งทั้งในประเทศแล้วก็ต่างประเทศเลยนะคะต่างประเทศค่าส่งตามจริงนะคะในประเทศจะส่งฟรีเหมือนเดิมนะคะ ปลายทางไม่พร้อมรับอย่าสั่งปิดเด้อนะคะมาเริ่มจากรายการแรกดีกว่ามาน้อยแต่ว่ามานะคะดีกว่าไม่มีมาเลยนะ ปรับแสงก่อนแป๊บนึง เป็นร้อนใน ให้ดูแบบชัดๆเลยนะองค์นี้นะคะ สมเด็จบางขุนพรหมนะคะ พิมพ์ใหญ่นะคะองค์นี้แบบสวยๆเก่ามากนะคะ เนี่ย เห็นเม็ดมวลสารชัดเจนนะคะ ที่ไปที่มาดีสุดๆเลยนะคะองค์นี้ เดี๋ยวนะมีขออนุญาตปรับก่อน นะ นะคะ ที่ไปที่มาดีสุดๆเลยนะคะ สวยมากนะคะ เนี่ยค่ะเห็นเม็ดมวลสารชัดเจนมากๆเลยนะองค์นี้นะคะ ผิวแห้งๆ องค์นี้นะคะหมายเลขหนึ่งนะเนี่ยค่ะ หมายเลขที่หนึ่งนะคะทักถามส่วนตัวนะคะถ้าใครสนใจก็นะ เปิดราคาแบบ บานๆนี่แหละค่ะนะคะ ทุนมาเท่าไหร่ก็เปิดให้แบบว่า บางเบานะคะ เพราะว่าเราแบบไม่ใช่เซียนใหญ่เนาะ ได้มาราคาบ้านๆนะคะเราก็เปิดราคาให้บ้านๆแต่ว่าขอทักถามส่วนตัวแล้วกันเนาะเพราะว่าเดี๋ยวมีดราม่านะคะ ขนาดบางทีแบบ ไม่เปิดส่วนตัวก็มีดราม่ามากเลยนะ นะคะ ด้านหลัง องค์นี้สวยจริงเมย์บอกเลย ที่ไปที่มาดีสุดๆ นะคะ หมายเลขที่หนึ่งนะคะ องค์นี้นะ ให้ดูชัดๆ ใครชอบสมเด็จนะ ต้องไม่พลาดองค์นี้เมย์บอกเลยจริงๆนะ สมเด็จบางขุนพรหมพิมพ์ใหญ่นะคะ กว่าจะได้มานะ ไม่ใช่เรื่องง่ายเลยองค์นี้นะ หมายเลขที่หนึ่งนะคะ หมายเลขที่หนึ่งนะคะ ได้น้อยดีกว่าไม่ได้มาเลยนะ เพราะว่าเมย์กลัวแบบพี่ๆหายกัน <laughs> นะ ช่วงนี้แบบไปกับสงครามกันมากเลย ต่อมานะคะ หมายเลขที่สองนะคะ ทั้งสงครามทั้งน้ำท่วมเป็นกำลังใจให้ทุกภาคเลยนะคะ ทุกหน่วยเลย องค์นี้แบบสวยมากนะ ที่มาเดียวกันนะคะ พระกุนะคะ วัดพลับนะคะ องค์นี้แบบเดิมๆสวยๆเลยนะ เนี่ยค่ะ มีคราบขี้กุนะคะ จับตามเนื้อพระนะคะ องค์นี้ เนี่ยค่ะ สวยนะคะ องค์นี้มีเสน่ห์มากๆค่ะ ที่ไปที่มาชัดเจนนะคะ เอาไว้นะคะ เอาไว้ ไว้ดูนะคะ ไว้เป็นครูก็ได้ ไว้เปรียบเทียบนะคะ นะคะ เนี่ยค่ะ องค์นี้แบบเก่าๆแบบ สวยนะ เดิมๆเลย เนี่ยค่ะ เมย์บอกเลย พระชุดนี้ที่ไปที่มาดีมากนะคะ แล้วก็ที่สำคัญเลยนะ เป็นแบบว่า เอ่อ มรดกนะคะ เป็นมรดกตกทอดมานะคะ เป็นพระมรดกตกทอดนะคะหมายเลขสองนะคะ กรุวัดพับจ้ะนะคะ กรุวัดพับนะคะ ราคา เก้าพันเก้าร้อย นะคะ กรุวัดพับ เก้าพันเก้าร้อย บาทนะคะ นะคะ บอกเลยที่ไปที่มาไม่ธรรมดาชุดนี้ ต่อมานะคะ หมายเลขสาม ย้ำแล้วนะ ย้ำแล้วนะ กว่าจะไปตีรังนี้ออกมาได้แบบมีว่าไม่ชัดเลยแสงนี้ อาปาเช่นะคะ เก่าๆสวยๆเลยนะคะ ที่ไปที่มานะคะ ที่เดียวกัน บอกเลยพระชุดนี้ใครพลาดนี่ถือว่าพลาดมากเลยนะ นะคะ เจ้าของเดิมนะคะ ท่านบูชามาจากวัดนะคะ คือเป็นมรดกค่ะ ชุดนี้เป็นพระมรดกนะคะ แล้วก็ เอ่อ เมื่อก่อนนะคะ เคยอยู่แถว ภาคใต้มานะคะ ผู้หลักผู้ใหญ่นะคะ มีถึงบอกว่าลังนี้ไม่ธรรมดานะ ใครพลาดนี่ถือว่าพลาดมาก ให้ดูสวยๆเลย นะคะ อาปาเช่นะคะ อาปาเช่ทักถามส่วนตัวได้นะคะ ถ้าใครแบบว่า อยากเก็บนะคะ พระแท้ๆไว้สักองค์นะคะ เพราะว่าเจ้าของเดิมท่านรับประกันให้เลยองค์นี้นะคะ ส่วนมากก็เป็นพระมรดกด้วยนะคะ คือแบบองค์นี้นะคะ อาปาเช่ แทบแบบว่าไม่ผ่านการใช้เลย พระแบบสภาพสวยมากเนี่ยค่ะ นะคะ สวยมากอะนะ ต่อมานะคะ องค์นี้ก็สวยนะ สมเด็จองค์นี้สวยมากนะคะ สวยมาก สวยทุกองค์ เมย์บอกเลย ใครได้ดูคลิปนี้ใจสั่นมาก ต่อมานะคะ หมายเลขสี่ ซุ้มกอค่ะ นะคะ ซุ้มกอนะคะ เก่าๆเลย คมมาก เอาแบบ เอาราคาเบาๆให้เลยนะ ซุ้มกอนะคะ องค์นี้นะ เปิดราคาไว้ที่โอน สามพันห้าร้อย นะคะ ปลายทาง สามพันเก้าร้อย ค่ะ โอน สามพันห้าร้อย ไปทาง สามพันเก้าร้อย เพราะว่าองค์นี้แบบคมมากและสวยมากนะ ซุ้มกอนะคะ นี่ค่ะ ซุ้มกอนะคะ คมสวย นะ วันนี้ใครดูคลิปนี้นะคะ ไม่ผิดหวังแน่นอนนะคะ จริงๆเลยนะ ฟังให้จบด้วยนะคะ ดูให้จบก็ได้นะคะ ไม่บูชาไม่เป็นไรนะคะ ขอแค่กดไลค์กดแชร์ให้เมย์ก็ได้ เพื่อแบบว่าเป็นการให้กำลังใจคอมเมนต์ให้ก็ได้นะ หัวใจคนละดวงนะคะ แบบว่าไม่หายไปไหนนะ ยังอยู่นะคะ รอติดตามอย่างเงี้ย เพราะว่าช่วงนี้หาของยากมากบอกตรง องค์นี้นะคะ ซุ้มกอค่ะ พิมพ์กลางนะคะ พิมพ์กลางนะ องค์นี้แบบเก่าๆเลยนะคะ พิมพ์กลาง ค่ะด้านหลัง หมายเลขห้าจ้านะคะซุ้มกอนะคะพิมพ์กลางนะคะ องค์นี้ราคานะคะโอน สามพันห้าร้อย ไปทาง สามพันเก้าร้อย จ้ะนะต่อรองได้นะคะ รายการที่หกนะคะรายการ สุดท้ายท้ายสุดนะ สมเด็จบางขุนพรหมนะคะองค์นี้ นี่ค่ะสมเด็จบางขุนพรหมนะ เก่าๆเลยนะคะสมเด็จบางขุนพรหมองค์นี้นะ ด้านหลัง หมายเลขนะคะหมายเลขที่หกนะคะสมเด็จบางขุนพรหมนะคะองค์นี้เก่าๆสวยๆเลยนะองค์นี้นะคะราคาโอน หนึ่งพันห้าร้อย ค่ะไปทาง หนึ่งพันเก้าร้อย นะคะโอน หนึ่งพันห้าร้อย ไปทาง หนึ่งพันเก้าร้อย จ้ะนะคะทุกคลิปทุก อี พี มีแจ้งราคาชัดเจนนะคะเพราะฉะนั้นตัดสินใจดีๆก่อนปิดนะคะมั่นใจก่อนค่อยปิดนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ทั้งสองช่องเลยช่องนี้ด้วยแล้วก็อีกช่องหนึ่งนะคะแบ่งปันผ้าแท้ผ้าใหม่ยอดนิยมจะเป็นพระเกจิยุคปัจจุบันที่กำลังมาใหม่และมาแรงมีฝากติดตามด้วยนะคะ สำหรับวันนี้กราบสวัสดีค่ะขอบพระคุณมากๆค่ะ